นะครับพี่น้องมวนทำผักเขียวโคล่างเครืออะไรเนี่ยนะครับพี่น้อง แล้วในมวนก็ใส่
ไม่
พริกใส่มะเขือลงไปก่อนนะครับ
ผมมาตัวนี้เก๋กัน
ผักเขียวโคล่างเครือจะมีผักกูดแล้วก็ชะอมสดแล้วก็จะมีผักน้ำนะครับแล้วก็ยอดน้ำมะลาวานด้วยเนาะ
มะเขือส้ม จังหวย
แล้วก็ใส่น้ำล่างโคกลงไปฮะ
ตั้งสิ
ย่าย่าย่า
ก็ฟิลิป
มา
ไว้มา
นี่เรื่องอะไรอ่ะ
เอาใจไข่ไก่ไก่กันนะ
โหน้ำมวยเขา
เอาเยอะ
อืมก็ไม่เอามาผ่าหัวมานะ นะครับพี่น้อง น้ำหนาล่างนะมั้ง
มาพูด เอาผมหก
นี่ที่นี่ก็ คนครับ ให้หมดขึ้นเลย เชียวโคล่างคืออันนี้ ทำเองกินเองว่าแต่ว่า น้องรุ่นเขาจะกินที่หลังนะฮะ น้ำมันจะกินโชว์ สุกแล้วก็พี่น้องเรียบร้อยเอามาหวานเลย เรียบร้อยเรียบร้อย นี่ครับ เขียวโคล้างคือ เขียวโคขึ้นชื่อเลยนะ
ถ่ายได้ก็เยอะ
สุดยอดครับพี่น้องอ่ะถ่ายรูปแป๊บไปสิ เออบัง อ่าออกเลยไหม
ถ่ายได้
ตอนนี้ก็ กินแล้วครับ
มาก็ได้เมื่อพักกูดพักน้ำเจ้าลูก
เออผักกูดน้ำน้ำนั่นเหมือนกันนั่นน่ะ
พักน้ำไหนก็ยัง
ผักกูดเนี่ยเอาเมื่อน้ำมาก็ได้กะหาก็ได้กะไทยเนี่ยกำนั้นออกพุ่นน่ะแล้วว่านั่นลงจานพุ่นเนี่ยเอาออก
พักน้ำมันมีเมื่อหรอ
เรื่องอันกิ้งไง
ไกลลูหันถึงว่า
这小
อัน
大板一能不得小大板。
ลืมเหียง
อืม จะไปหือกินแล้วเนี่ย
อืมนั่นคือเอาเมื่อเมื่อ
พักน้ำเนี่ย
อืม
มาบอกว่าเอาแต่นั้นน่ะ
อืมหาบนขายได้เบี้ยบนขายหมอ
มันเก๋อยู่นะ
มาไหนมันไปย่าอะไรเนี่ย
อร่อยมากครับ
มันเก๋อยู่คนนี้
เอาของไก่กิน
ผมยังกินพักน้ำเลย
อืมเก๋เปิ้นมือลางเปิ้นพันน้ำแห้งกระจอ อืม อร่อยไปจ้ะเพิ่มเข้ามาข้าวมากินอ่ะมาเคยกิน
เต็มอ่ะ
อืม มาช่วงร่างของหลัง
มันจะที่บ้านได้เนี่ย
มันบ่ช่วยไทย ก็จะไปอีกเนี่ย พักกูดมือนำนำมันทั้งนั้น
ก็กดซ้อนก็
อืม
ก็กดได้อู้แบบปลากระป๋องว่าลอยนั่นน่ะ
อืม เนี่ย
มากินกับโคได้อินโลมามากิน
ก็วนด้วยปลาป้อยปลากระป๋อง
เนื้อชมก็มีล่ะ
อืม
นี่ล่ะเข้าสู่เนี่ยเยอะ
อา
มี
ตาอาตา
แล้วสมเด็จมาไกลแล้วกาไม่แล้วหุ่น
น้อยเนี่ยเข้าสู่เชียร์สู่ป้ากาน่ะ
เขาแก่ป้ากาเมื่อไกลเดี๋ยวมันก็เขาไทยขึ้นมาอย่าง
แล้วก็บอก ใช่
เนื้อชมแน่เมื่อลาน่ะ
แล้วก็
ไม่พาน่ะ
เมื่อนั้น
กินเนื้อก่อนไปได้กินเนื้อก็เนื้อชมออกมาเป็นนั่นน่ะ
เอาจริงๆว่าอีกเมื่อว่ากับอะไรเงี้ยนะสมเนี่ย อืม มีอะไรอย่างมันเหมือนแขกมากินด้วย
ไม่กินให้แขกกันมากัน
อืม
มากินผัดผักกับพี่มน
อืมหันเชยไปทางเนี้ย
ผัดอย่างก็
คือ
ไม่เป็นทางเถอะ
ก็เชิญมันร้อย อืม
ผมบอกจะต้องกินรับจ้างมันละ
เชิญมันร้อยบนอ่ะ
อ๋อ ต่างกันเนาะ
ไม่กินน่ะ แล้วก็สารพัดก็เฮ
สวัสดีครับ
ที่ว่าก็ก็ตาลีก็มาหามาแทง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออการผัดนะไก่น่ะ
ได้ผายถึงเดี๋ยวนะ
อืม อืมอร่อย
สวัสดีครับ
อืมอันนี้ครับสาธุเลยแหละ
ผัดผักแบบสดๆ
เขาหาปรากฏแล้วก็เจอข้างหลัง พักนึงอย่ามาก็แล้วค่ะ
อืม
กึ่งจะมีอร่อย เสียลังคืนน่ะพวกขึ้นไปขึ้นคุยพวกที่จะแนมห้ามดังมองว่ะ
สวัสดีครับครับ
มันผัดอะไรน้ำน้ำมอลิ้น
อืมน้ำมันดินอย่าล่างเอาขึ้นมาผัดแท่ง เนี่ยอย่าสาแท่ง
อืม
ก็ลาไปพิษกันหน่อยมันไม่ล้างหมอ
อ๋อ
แต่มันขึ้นหัวมันยังแค่ไหมก็ขึ้นมาแทงว่ามาตั้งมันแทงว่ามันแห้งละทำขึ้นมาโคดังจะอายาสาวนะเชื่อวันน่ะ เขาไม่บอกเกี่ยวกันเรื่อง
อืมผักเชียววันที่เวียงอ่ะ
มันคนตอนน้ำมอก็หันมาผัดน้ำหนก
เดี๋ยวต้องเสริมขั้นพันหนึ่งว่า ข้างหนามาดอก
อ่ะคือ
อืม มาเพื่อน
มาคือข้าวหน่อยมาคืนก็
อันหน้าคือปันเจอนั่นก็เต็มแล้วขั้นไหนอันเขาผูกอันเราเจออัน
ข้าวหนังหมอก็หน่อยก็ปุ่นก็
อืม
ก็น้ำดิ้นเด่นก็มาซ้อมเรื่องแบบโป๊ตูหัง
ว่าเขาก็ประมาณเขาก็ดู
อืม
อืม อันนั้นโน่มันยังไม่มันสุกก็ยังอ่ะ
น้องตัว สุกแล้ว
มันยังไม่สุกหรอก
อืมเฮ้ยชอบ เอากินนั่นค่ะ
ถ้าเป็นก้อนยืดอะไรอ่ะ
ปุ่นเจียปิงหาเก็บตัง
ตัว
ไปก็ไม่ได้
จ้าจะ จ้าป้าอ่อนป้าเจ๊จะหรอ
เออไม่ไม่
ฮะ
ไอ้ไม่น่ะ ร้อน
ไปดูเนี่ย
มาคือที่นอน อืมเฮ็ดอะเฮ็ดอะ
ดูไปเอาบัตรเขาไว้อะ ร้าน
<laughs>
ไม่เอาพ่อออกมากัน
มาหาพัดเธอปัน
มันจับเป็นคนเนาะ
อ่ะมันหมอมาเลย
มันจับเป็นคนเยอะมันร่างคนเยอะสองฟอก
เออ ถ้าเห็นเขามันในวันนั้น อืมไอ้กลุ่มไอ้หนุ่มเนี่ย
เนื้อกับกับมาเออ
อ้าว
เนื้อตัวนกตัวเนี่ย ไอ้ปังก็ทุกคนเขากิน ตัวหมดแล้วนะแม่งเรือเฮียงเคยเบี้ยฉันตัวหมดเหล็กน่ะ
เดี๋ยวใส่ว่าทองจริง
ยำใครกินเนาะ
หายแปลกๆไว้เนี่ย
อืม
อืม
ก็แม่มากินจำน้ำเสียถุงอ่ะ เอาสมเพชรตำเป็นไก่บ้าแต่เดี๋ยวอ่ะ
เขาว่าลาบนั่นแหละไป อืมผักเขียวโคลังคือคือวันหนาเนี่ยว่าว่าภารกิจเนี่ย จับใจเมื่อฮอดหลายปีหลายจัดก็ลืมเลยว่า อืมไปสอง
อืม กินซื้อหนังตัวปลาไปยังมั้ง ถ้ามาแห้งแห้งเลยมาแห้งนำนำมาอ่อนๆอ่ะ
อืม อืมน่ากินนะ
อืม อันนี้กินข้าวนำมันปันดง
มันก็เก็บเนียงไข่มันอยู่
อืม
พอใครเนียงกินนั่นเด้อให้ซอยเขาเล่นกับเก็บพอใครคลิปเดียว
ผมว่า
เนียงไข่มันแค่มัน ผมว่า มันไข่มันวันเนาะ หมายแบบว่าชุกมั้ง ชุกหมดแล้วกินอาเกยฮะ อืมอร่อยมาก
เราอยู่เพื่อนก่อนนอนกินข้าวสามตาสีตาว่ามันน่ะ
อืม อันนี้ถามมั้ง เออใจก็ ลูกมันเอาไว้ทัดกำ
อืม ตั้งหลวงเลย
อืมอร่อยมากเลยเนี่ย เอาพริกเขียว อย่างข้าวเหนียวจะไม่จะไม่เหมาะสมนะกินกับข้าวสวยแต่
นี่นี่นี่
อร่อยมากนะครับพี่น้อง โอเคครับมนซิวก็ได้หลังแลนลาพี่น้องไปก่อนครับสำหรับผักเขียวโคล่างเคอหรือว่าโคถั่วเน่าหมักแห้งหมักเขือพริกสดนะครับ อร่อยมากๆผักก็ได้กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณที่ติดตามครับผักก็หามาจาก
มา ครับ
ธรรมชาตินะครับถ้าเป็น
ขอบคุณครับ
ถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่ก็หามาจากสภาวะของวันมวลไม่ได้ฉีดปุ๋ยฉีดยานะครับ โอเคไปไปครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอ่ะเปิดได้ไหมเอาเปลี่ยนนะครับ